นางเอกร่างเล็กสุดฮอตกับผลงานละครเรื่องสุดท้ายก่อนโบกมือลาวิกหมอชิตโบยบินเป็นนักแสดงอิสระทำแฟนคลับใจหายเป็นแถวเรียกว่านักแสดงหลายคนในวงการบันเทิงเริ่มทยอยโบยบินเป็นนักแสดงอิสระกันมากขึ้นไม่เว้นกระทั่งนางเอกสาววิกหมอชิตแพรวเชอมาวีสุวรรณภานุโชคที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางช่อง 7 HD หลังทำงานอยู่บ้านหลังนี้มานานหลายปีโดยเธอขอเป็นอิสระเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองทำเอาแฟนๆใจหายเมื่อได้ยินข่าวนี้มาตั้งแต่ท้ายปี 2565 ซึ่งสาวแพรวยังมีผลงานละครเรื่องสุดท้ายที่ใกล้เข้าสู่หน้าจอให้แฟนๆได้ติดตามรับชมกันอยู่ แพรวไม่ต่อสัญญาวิกหมอชิตโดยสาวแพรวเคยได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Daily News เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าทุกวันนี้นักแสดงอิสระเยอะมากค่ะแพรวว่าก็น่าหวั่นใจแหละแต่เราก็ต้องขยันมากขึ้นพยายามมากขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองซึ่งพอแพรวตัดสินใจจะเป็นนักแสดงอิสระแล้วเราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองเราอยากจะดีขึ้นเรื่อยๆในทุกด้านค่ะที่ผ่านมาแพรวจะเล่นแต่บทเรียบร้อยเพราะหน้าเราเป็นคนเรียบร้อยแต่เราอยากเล่นบทที่กลมและมีมิติมากขึ้นอยากเล่นบทที่คนดูไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่เพราะมนุษย์เราเป็นสีเทาอยู่แล้วไม่ได้ขาวหรือดำสนิทเพราะฉะนั้นเราได้เล่นตัวละครที่มีมิติความเป็นคนมีรักโลภโกรธหลงมีความเห็นแก่ตัวก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายตัวเองและได้ใช้ skill อะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยใช้ละครเรื่องสุดท้ายก่อนโบกมือลาช่อง 7 HD สำหรับข่าวดีของแฟนละครนั้นคือการใกล้จะได้รับชมละครเรื่องสาวใช้เดลิเวอรี่ซึ่งเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายก่อนลาวิกหมอชิตของแพรวเชอมาวีโดยเรื่องนี้เธอประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเมฆจุติแพรวเชอมาวีเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงภาพยนตร์ในฐานะนักแสดงตัวประกอบเรื่องแต๋วเตะตีนระเบิดและเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องมนต์เลิฟ10 หมื่นประกบคู่กับนิวชัยพลด้านฝั่งจอแก้วเธอมีชื่อเสียงจากละครเรื่องชิงนางมายาเลือดตัดเลือดสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3เป็นต้น